เอาบาดนี้มาฟังเรื่องไอติมหลอด เด็กน้อยนี่ยามบ่ไปโรงเรียนมันก็เล่นนำกันม่วนกลุ่มอยู่หั่นละเรียนเฮียนนี่ก็ไปเฮียนนั่น
เออ
คันมีเงินแน่ก็ซื้อขนมกิน กินให้หมู่เห็นบ่ได้ดอกย่านหมู่ญาติ เพิ่นนี่ก็ซื้อไอติมหลอดละบาดนี่ ได้มาแล้วก็ แล่นมาลี้กินอยู่ข้างส้วมพี่แล้วว่าย่านหมู่กินนำโอ้ย
เออ
สบายท่าน ใครเห็นดอก ทั้งกินทั้งงวกทั้งส่องเบิ่งหมู่ย่านหมู่มาเห็น แหย่ใส่หลังส้วมแล้วคือสิกลิ่นหอมอยู่ดอกคือเรากินอยู่หั่น แต่ว่าหมู่ก็เห็นจนได้แหละเฮ้ย กินนำแน่เขาท่าน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยท่าน กินน้ำไหม หืม ย่านหมู่กินเลยถ่มน้ำลายใส่ มึงกินบ่เขาท่านนี่ถ่มลายใส่เหล้าท่าน กินแล้วเนาะ จุ้ยกินบ่เขาท่าน กิน จุ้ยกินบ่ กินคือเก่าท่านห้วย ห่านี่ ถ่มใส่บันไดก็กินแท้เนาะบาดนี้ท่าน ว่าแล้วก็ มันพี้ท่าน มึงกินบ่บาดนี้ท่าน กูก็บ่กิน เย็ด ไปหนีเพิ่น ห่ามึงเด้อ อีกระเทยติดเหล้าแล่น แอะ